สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พามาดูลูกอะไรแปลกๆนะคะ นี่ค่ะ สีสวยดีนะคะ สีออกส้มๆ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นลูก หรือว่าเป็นดอกของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกลมๆนะคะ อาจจะเป็นลูกของเขานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆรู้จักเปล่าคะ นู่นค่ะ อาจจะเป็นดอกของเขาหรือเปล่าคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นปอกระสานะคะ แถวบ้านไร่วังพยอมจะเรียกแบบนี้นะคะ ใบของเขานี้ถ้าตัดแล้วเอามาให้โคนม น้ำนมจะดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็แพร่หลายไปทั่วเลยนะคะ